อืม อันนี้ สี่สิบจุดศูนย์จุดเจ็ดสี่ห้าหก นะครับผม อ่า อ่าฮะก็สวัสดีกับทุกคนนะครับผม อยู่กับรายการ Korrakrit F.Y. อันในวันนี้เราจะมาเล่นเกม Bloons ที ดี ภาค หก กันนะครับ แน่ อัปเดตใหม่อ่านก่อนเลยนะครับผม มีอะไรมาใหม่บ้างนะครับ อันแน่โอ้โห Cast the Balloon into Oblivion Hero นะครับผม อัปเดตลืมอ่านโทษโทษโทษอยู่กับเกม Bloons ที ดี ภาค หก นะครับผม อ่า นั่นแหละ Holiday Update นะครับ ฮีโร่ใหม่นะครับผม เจ้าคอวัสหรือเปล่านะคอวัสคือว่าสักอย่างหนึ่งนะ The Spirit Walker นะ ค่อยว่ากันนะตัวนี้ แบบใหม่นะ แบบ Editor ใหม่ มี prop ใหม่เพิ่มขึ้นมานะ อือฮึแล้วก็ X แบบ Expert ด่านใหม่ก็คือด่านนี้นะ นี่ อ่า โอเค Challenge any boss in any map with the new boss challenge future ไอ้ยะ ก็คือเหมือนกับว่าเล่นบอสด่านไหนก็ได้นะ แล้วก็ตัวไหนก็ได้นะห้า quest ใหม่เนาะ quest อ่า achievement ทั้ง trophy item เนาะ balance ปรับใหม่นะครับ ซึ่ง ตอนนี้ที่ผมสนสนใจนะแนวเดทนี้ก็คือเรื่องบอส <laughs> ผมสนใจบอสเลย มีในไหนวะ อยากรู้ว่าเนี่ยไหน อยู่ไหน มันอยู่ไหน บอสอยู่ไหนวะ <laughs> นี่เหรอ ไม่ใช่ เดี๋ยวว่าเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยากรู้ว่าเดี๋ยวว่าบอส เอ้ย <laughs> อู้อ่าโอ้ย my god อือโอ้ battle mode ซะด้วยอะสถานได้ด้วยอ๋ออ๋อเธอ สมมุติสมมุติ <laughs> โอ้ด่านนี้กับบอสด่านนี้ โอ้ lead time lead cat lead tier อะไรได้หมดเลย อืม change บอสได้ด้วย change mode ได้หรือเปล่า อาจเป็นแบบโหมด อ๋อบอสอีเวนต์อีกสองด่านจะมาใหม่เอ้ยสองวันจะมาใหม่นะบอสอีเวนต์อ๋อฮีโร่ใหม่ เจ้าสไตรเกอร์โจนะผม อะไรอะอะไรใหม่เหรอ อะไรใหม่ เฮ้อ่ะเดี๋ยวเอา เฮ้ยเนี่ยผมสนใจนี้ว่ะทุกคน สักวันเราจะมาแบบอันนี้นะแบบทำ challenge แบบตีบอสอะไรเงี้ยเอออีตรงนี้ดีชอบเหลือเกินนะ standard อะไรเนี่ย advanced challenge อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเคขอบโอเค เป็นงี้เลยเหรอแล้วนี่คือ อ๋ออีเวนต์เสริมนะ อืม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 ฮะ กดผิด กดเข้าเฉยเลยตกใจหมด ก็บอกฮะ โอเคเอาอีเวนต์ active นะ ไม่เป็นไรนะ อืม โอ้โห ผมตื่นเต้นกับตรงนี้ที่สุดเลย โอเค กลับเข้าเรื่องของเรานะครับ อ่าฮะ เราเรียนทุกอย่างเลยครับ มีอะไรบ้างนะครับผม อ่ะ ฮีโร่ใหม่ใช่ไหม วันนี้เราจะมารีวิวฮีโร่แล้วกันนะวันนี้ ก็อันนี้ อ๋อ quest ใหม่ใช่ไหม Striker Jones โอเค ค่อยว่ากันนะครับ โอเค ฮีโร่ใหม่มี quest ด้วยเหรอ โอ้ เอ้ย โอเค งั้นเล่นเล่น quest เลยแล้วกันนะ ก่อนอื่น ซื้อก่อน ว้าว มีเสียงพูดไหมเราลืมเปิดเสียงพูดทุกคน โอเค
Churchill's coming to town.
ว้าว เลยท่อไหมวะ โอเค นะครับผม ลองดูกันเลย ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ฮีโร่ใหม่วันนี้ ผมอาจจะพูดงงๆนะ เพราะว่าตอนนี้ผมแบบเบลอนิดหน่อยนะครับ คือว่า Spirit Walker is long history อ่ะ มีประวัติที่ยาวนานนะเกี่ยวกับ หนังสือเหรอ แล้วก็พลังของเขานะ Spirit Summon Companion อ่ะฮะ Companion ก็คือวิญญาณนะจะจะโจมตีลูกโป่งในแมปนะ ทุกๆที่เลย ในที่คอวัสได้สั่งการ ที่มาสั่งการนะ คอนซิกลูนคอวัสนั้นจะโจมตีอ่ะลูกโป่ง อ่า เป็นที่ตัวนั้นในระยะของเขานะ แล้วก็ เมื่อลูกโป่งติดฮอนใช่ไหมผม ก็คือมันจะระเบิดนะครับ อ่า จะสร้างมานาบ่อมานานะผม แล้วก็ อ๋อ เอ้ย อันนี้งงแอบงงนิดหน่อย เพราะว่าไอเราก็ไม่ได้เก่งอังกฤษขนาดนั้นนะครับ จุดที่ดีที่สุดในการวางคอวัสนะผมอ่ะอ่ะผมขอเรียกมันว่าคอวัสแล้วกันนะ คือวัสเนี่ย เออ นั่นแหละ คอวัสแล้วกัน ก็คือตรงที่มันมีมันสิมันเห็นได้เยอะที่สุดนะครับผม เพราะว่ามันจะ มันจะได้แบบ เรียกว่าอะไรอะ ทำให้ลูกโป่งติดฮอนเยอะๆนะครับผม อ่า Steady stream of mana to keep casting spell อ่าฮะ อ่าอ่าข้ามไป โอเค
What is it?
อู้ spell ตรงนี้เหรอ
You seek these secrets.
อุ้ย spear รีพายอะไรอะ sacrifice เอ้ย มี sacrifice of mana ด้วยเหรอ มาเป็นฮีโร่ skill ด่านแรกมาด้วย อ๋อ อู้ อู้ อู้
The spirit obeys.
อ่ะอุ้ย มันตบงี้เหรอ <laughs> ตบงี้เหรอ อ่า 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 เออ <laughs> มันบินตบงี้เลย <laughs> ผี อ๋อ นี่ไง เรา เราสามารถเอามาเป็น mana ได้นะครับผม เอ้ย เอาเป็น อี พี ได้นะสำหรับข้างล่างนี้ เห็นไหมตรงเนี้ย เออ เป็น อี พี ได้นะ แต่ลูกโป่งเยอะไปหรือเปล่า อ่ะมันมี spell หลายอย่างนะผมที่ให้ไอ้เจ้านี่ใช้นะผม The four spell clear the top spell cost mana cast อ่ะฮะก็คือในอ๋อมันมันมีสี่ spell บนนะที่ว่าอ่าใช้ mana อ่ะฮะ can cast a miss อือฮึงงโอเคค่อยว่ากันนะครับผมอ่านอังกฤษไม่ออกนะทุกคนช่วยเถอะ spell คืออะไรอ่ะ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 ตอนนี้อ่ะอ๋อนี่ไงเป็น Soul Harvest ตั้งแต่เลเวลสามพอปูนเล้งนะ use Soul Harvest เดี๋ยว lot of rune มีไป try a spell อ๋อ spear ให้ลอง spear นะผมอ่าโอ้อะไรเต็มเลยนะทำไงอุ้ยอ๋อสะดุ้งเมื่อกี้ <laughs> ชิบหายสะดุ้งเลยหยุดหยุดได้ยังเดี๋ยวหยุดได้ยังนี่คืออะไร Harvest นะครับนี่คืออะไรอ่ะอ่า mana of life เป็น Bloon get pass อ๋อ heal เหรออันนี้ทำได้เป็น camo balloon นะครับอืมอู้เล่นยากฮะอะไรเต็มไหมเนี่ยมันมีอะไรที่ที่ฉันเขียนลงไปนี้อ่ะฮะเกี่ยวกับเจ้าคอวัสนี่คืออะไร Grow and size at faster อ่ะก็คือใหญ่ขยายใหญ่ขึ้นนะผมนี้อ่า merge with spell release intent เอิ่มโอ้เดี๋ยวต้องไปแปลละหาคนแปลตอนนี้ <laughs> อ่าอ่าอ่าอ๋อนี่ดิอ้าวต้องลากเหรอเออโอ้โอ้อ่ะมันเริ่มเลยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอออ๋อโอเคเห็นชั่วคราวเหรออ๋อเห็นชั่วคราวอ๋อนี่คืออะไร All spell are stop all attack are pause เออเดี๋ยวก่อน Speed go to มัน spell rapid fire เย้ยเย้ยเย้ยเดี๋ยวก่อนดิอะไรวะเนี่ยวาร์ปอ้าวตายเฉย <laughs> เดี๋ยวนะงงอ่ะเดี๋ยวกันถ้าเป็นพวกพรางตัวเนี้ยแล้วแล้วเราแบบไม่มีอันเนี้ยมันทำไงเออไงอะ spear ไม่ผลนะครับเอาแล้วเอ้าทำไงอะ <laughs> งงตอนนี้งงมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าอ่าเดี๋ยวเขาเรียนอ่ะคาโมนะครับผมมีอะไรที่ดีได้ไหมเอ่ยขออ่านนี่ก่อนอืม Force back อันนี้คือผลักทิ้งนะผลักกลับนะครับ อ่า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  freeze อันนี้ freeze อันนี้เผาแน่นอน อ่าฮะ Energy Blade อ่า หรือว่ามันจะให้เราใช้ไอ้ cast
Be not afraid. Be angry.
อ๋อ โอเค อ๋อเป็นเป็น cast ชั่วคราวเลยนะ โอเคโอเค
What is it?
ให้เราใช้โซ soul barrier นะผมชั่วคราวนะ เออเออเออระวังระวังเออ อุ้ยเราก็เกือบตายไอ้ก็งงนานเอ๊ะ มันน่าจะให้เราใช้นะ ทางตัว
Be not afraid.
ไม่ทัน มันต้องลากนี่หว่าเดี๋ยวกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องลากใช่ไหมอ๋อ cast ก็ได้นะ อ๋อก็กดกด cast ก็ได้นี่เราลากตั้งนาน
The spirits
อ้าวตีไม่เป็นเหรอ
not satisfied.
อ๋อมันมันเป็น magic เหรอ
Are we hunting?
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน สักครู่นะครับ ไม่เข้านะ
Be not afraid.
อืม
Angry.
เอ๊ะงงจังเลย
Is it?
อือฮึ vision ทางตัวน้ำม่วงตีไงอ่ะ หรือให้ใช้ skill ไม่ใช่
Tisk, tisk, tisk.
ไม่ใช่นะครับ
Spirits are not satisfied.
อืม
What is it?
โอเค ลองกันนะ ชึบ อ๋อฟันนี้ได้เลยเหรอ
Yes, the spirits are
ตายไหมตายอยู่ดี
satisfied.
ฮ่าฮ่า อ่าขอทีขอทีขอที
What is it?
มาขอเองมานี่ได้ไหม ตรงนี้ได้ไหม ตรงนี้แหละเออเออเนี่ยเนี่ย
The spirits awaken.
อ่ะมางี้ได้ไหม Spirit Awaken นะ ชึบชึบ
Yes.
ฟันทิ้งเออ ค่อยรอดหน่อย
The spirits are
<laughs> โอเค รู้ชัดเจนว่าไอ้นี่แพ้ม่วงนะครับ อือหือ
Yes.
อือฮึ Merge Soul Spellbook and Release Intent Blocking Miss Around อ๋อ เป็นการโจมตีในระยะแทนนะอันนี้
What is it?
Dismiss อ่าหยุดหยุดใช้ได้นะ อืม ไม่ให้ ไม่ให้ ไม่ให้หลุดหรอก พวกนี้ เออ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 เล่นยากเหมือนกันดี <laughs> เล่นยากดีเหมือนกันเอ้ยลืมลืมหยุดลืมหยุด โอเค อ๋อ มันหยุดได้ใช่ไหม Freeze เกี่ยวมา เอ้ย เกี่ยวเอาวิญญาณ Harvest Soul โอเคดีกว่า เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน โอเคโอเค พอเข้าใจนิดนึงละ อ้าว จบแล้ว โอ้โห เล่นยาก โอ้เดี๋ยวก่อน โอเค ค่อยว่ากันทีหลังไอ้ตัวนี้ เล่นยากโคตรเลย เอ๊ะ มัน มัน เอาตรงมันไม่น่าจะเล่นยากหรอก แต่ว่าผมแบบรู้สึกแบบอ่าน ผมเป็นคนอ่านอังกฤษไม่ค่อยออกนะ ขอให้ลงในที่นี้ด้วยนะครับผม โอเค ต่ออีกทีนึง ดูซิมีอะไรไหม อ่า อ่าฮะ Don't freeze up challenge อ่าฮะ boss challenge แบบ editor นะผม area pop strength cast opinion อ่าฮะ อ่าโอเค มันมี trophy ใหม่ใช่ไหมโอ้ นี่ไงเต็มเลย ซูชิเบน ซื้อเลย เออจะ ในรุ่นละอ๋อเยี่ยมเลย อ๋อเยี่ยม เอ้ยแต่นะ อ๋อตีได้เรื่อยๆเลยเหรอ โอเค อยากจะแบบ สักวัน สักวันทุกคน สักวันเราเอาต้องตีเว้ย สักวันเราต้องมาตี <laughs> เอ้ย มัน มันปรับโหมดได้ไหมหรือมันเป็น normal ให้เลย อันนี้ลองดูนะ โอเคโอเคโอเค อ๋อ เป็น normal ให้เลย อู้แพงจังวะ อันนี้คือมีลดฮีโร่สิบเปอร์เซ็นต์นะ ราคาจริงเก้าร้อยเลยเหรอ โอ้โห ใช่เป็น normal นะ แต่เลือกสองร้อยโอเค โอเค แล้วปรับอะไรเพิ่มได้ไหมอ่ะ Change board ไม่หนี แบบ record battle mode อืม อ๋อ บอส challenge น่ะก็คือจะ challenge อันดับไหนก็ได้นะ แล้วก็ อ๋อ ถ้าบอสตัวไหนที่แบบกำลัง active อยู่ก็คือแบบเป็นอีเวนต์มันก็คืออ่ะเราจะไม่สามารถสู้กับตัวนั้นได้เอ้ย เลือกเล่นตัวนั้นได้นะอ่าฮะ สามสามารถเลือก Battle Mode นะเพื่อแบบเออฝึกสกอร์อะไรได้ฮะ อืมอืมโอเค Battle Mode ไม่มีอะไรนะ Each boss อ๋อโอเค มันทุกบอสก็คือจะเซฟไฟล์ได้นะ แล้วก็มันจะไม่มีบอส medal นะ แล้วเล่นแล้วได้อะไรอะตังค์ไหม ค่อยว่ากันนะ เดี๋ยวผมไปลองไปลองเล่นหลังไมค์ดู พวกนี้นะ อืม ไม่น่าได้ตังค์นะ โอเค มีอะไรอีกไหม Quest ใหม่ โอ้ new that that just drop อืมอู้เยอะเลย แสดงว่ายากแน่เลย แสดงว่าแสดงว่ามันยากแน่เลยอ๋ออ๋ออ๋อคือมันไม่ไม่ให้สอบเลย Experiment รุติลาออฟโอ้โห สามสิบด่านอย่าอย่าบอกว่า High Margin Knowledge Recommend นะผม Build your defense and survive the crucible of intense blue นะอ่าฮะ สร้างการป้องกันนะป้องกันป้องกันจากลูกโป่ง แล้วก็จะมีแบดด่านสามสิบอ๋อ โอ้ shit fast upgrade นะ หกด่าน อันนี้ ลองดูสักหน่อยเป็นเป็นอะไรไปเวลาเหลือเวลาเหลือ มีอะไรไหม คงไม่ใช่ custom ลาวใช่ไหม snipe มาก่อนเลย เช็คด่าน หกด่านกันเหรอ หลุดช่างมันนะเดี๋ยวก่อนอ๋อตรงตรงตรงนี้ตรงโทษโทษตรงนี้ เอ้ยเดี๋ยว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 กูว่าไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ลูกโป่งมันแปลกไป อ๋อ อ๋อมันอัพให้อย่างนี้เลยเหรอ อ๋ออ๋อรีก่อนรีก่อนเดี๋ยวก่อน อ๋ออย่างนี้เลยเหรออ๋อ ได้เลย <laughs> มุมแมลงมามานี่เลย อืมอือฮึอ่ะโอ้ยเอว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 ลั่นเลย ปึ๊บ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 อ่า เดี๋ยวเขาเจ็ดเออเออโอ้ยเดี๋ยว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 เยอะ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  อ่าอ่าอ่าไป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  อย่าบอกว่าต่อไปคือโมแอปนะเว้ย อ่ายาวไปยาวไป โอ้โห บี เอฟ บี วางนี่เลย โอเค โอ้โอ้โอ้ อู้อู้ด่านนี้อ้าวอ้าวอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮีย เสื่อมจีเสริมเหล็กเลยเหรอ ไม่ได้การแล้วทุกคนเรารู้แล้วเล่นเล่นอะไรดี เอสมา ลูกพ่อ จัดการมัน เอ้า อัพกลางกูด้วย ไม่เอาสิ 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 เอา เอาล่าง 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 เฮ้ย มันเอากลางให้ทุกคน เดี๋ยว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 โอ้ยโอเค โอเค อันนี้เอากลางถูกแล้ว เออ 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 อือฮึถูกแล้ว ต่อไป เจ้า อะไรดี ที่ตองอะไรพวกนี้ พ่อบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค ขออนุญาตคิดใหม่นะครับ อืม อืมฮึอัพบนได้ใช่ไหม <laughs> กลัวเลฟดูมแล้วนะ ไอ้เหี้ยกูไม่ไหวแล้วเอาเลฟดูมแล้วนะ เออ อย่างงี้ดิ มานี่ เออ ไอสัตว์เล็กไม่เข้า <laughs> โอ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อยากจะแบบเอาสายที่มันแบบมันอันเนี้ย เออเฮ้อวิสาดไหม คนนี้ขอโทษ อืม เอาฟีนิกซ์ <laughs> เอาฟีนิกซ์แล้วนะ ไม่ไหว หัวร้อนหรือเปล่า ไม่รู้ เออเนี่ยขอบคุณครับ อินเทอร์เมจิกด้วย หลุดนิดหน่อยไม่เป็นไร แต่อย่าหลุดเยอะ เออ เผา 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 เผาเข้าไป burn baby burn อืม อืม เออ เออ แบบนี้ เอ่อ เอาอะไรเพิ่มดีทุกคน อ่ะ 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 ให้โอกาสบูมแมลงแก้ตัว อ่ะ เชียเชียเชีย ชึบทีห้าโอ้โหงี้ดิ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บฟินิกรอจบ จบไหมโอ้แบดด้วยโอ้โห ไอ้เวน แม่งยังไม่หมดด้วย อาย ฉันเกลียดแก ไอ้แบด อืม ฟินิกรอด เอ้ยเอ้ยอ่ะ เอ้ยอ่ะ เอ้ยอ่ะเอ้ยอ่ะจบแล้วแล้วจบไอ้เวนจบแล้วเออ <laughs> พอเหอะพอออก <laughs> โอเค ออกเอาตังค์มา อือเอาตังค์มา ไม่ไม่เล่นแล้วเว้ย เฮ้ยเฮ้ย โอเคทุกคน คามุย